เวลาที่ถูกทำทำทำไมมาพูดแทงใจดำอย่างนี้ มาขยี้ขยี้ขยี้เพื่ออะไร
สถานภาพ ทางความรักนี่เป็นอย่างไรพอจะบอกได้ไหมครับ
โสดสนิทค่ะ
ร้อยเอ็ดงามเหลือล้นลายสาเกตนครงามนาคน้อยตามลายขีดลาย
ผมเมื่อวานนี้ ผมไม่ได้กำลังจะบอกนะ ว่าเขาโกงเลือกตั้งกันตอนไฟดับแต่มีไฟดับ ที่นครปฐม